กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาฝึกเป็นพิธีกรกันนะครับ มาบอกถึงอาการโควิด สิบเก้า นะครับ อาการทั่วไปมีดังนี้นะครับ หนึ่ง มีไข้ สอง มีไอ สาม อ่อนเพลีย สี่ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นหรือรับรสนะครับ อาการที่พบไม่บ่อยนักนะครับ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เจ็บคอ สอง ปวดหัว สาม ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับ สี่ ท้องเสีย ห้า มีผื่นคัน ผิวหนังหรือนิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสีนะครับ ห้า ตาแดงหรือระคายเคืองตานะครับ อาการรุนแรงมีดังนี้นะครับ หนึ่ง หายใจลำบาก สอง หายใจถี่ สาม สูญเสียความสามารถในการพูดหรือเคลื่อนไหว หรือมึนงง เจ็บคอ เจ็บหน้าอกนะครับ ขอบคุณครับ